สวัสดีครับ ผมนักกายภาพบำบัดประชุมอ่ำหลิม จากคลินิกกายภาพบำบัด พี แอล ที ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะทำการไปคัดตัวอยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลเรื่องสุขภาพอย่าให้ป่วย ช่วงนี้ไข้หวัดกำลังระบาด เพราะว่าถ้าเกิดป่วยแล้วไปแข่งขันเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงในสภาวะอากาศร้อนอาจจะทำให้เป็นตะคริวได้ง่ายนะครับหรือว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะ heat stroke ขึ้นมาได้ ให้พักผ่อนอย่างเพียงพอพยายามอย่าฝึกซ้อมมากจนเกิด overload ทำให้เกิดการบาดเจ็บของตัวกล้ามเนื้อ ควรจะต้องมีการ warm up ร่างกายให้พร้อมสำหรับการแข่งขัน ก็จะแนะนำเป็นลักษณะของ dynamic warm up Dynamic Warm Up คือการที่เราจะค่อยๆ เพิ่มอุณหภูมิของร่างกาย พร้อมกับการยืดเหยียดไปพร้อมๆกัน หรือจะใช้วิธีการวอร์มเบาๆ ยืดเบาๆ วอร์มเต็มที่แล้วกลับมายืดเต็มที่ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยพร้อมก่อนที่จะลงทำการแข่งขันนะครับ แต่ถ้าเกิดนักกีฬาทุกท่านเนี่ยรู้สึกมีภาวะผิดปกติ เช่น ปวดหัว เวียนศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน หรือหัวใจเต้นถี่เร็ว เหงื่อเริ่มไม่ออก แสดงว่าเริ่มมี sign ของภาวะที่จะเป็น heat stroke ให้หยุดทำการแข่งขันและแจ้งกรรมการ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เนี่ยได้ตรวจประเมินเบื้องต้น เพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาทุกท่านนะ